กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม zghost นะครับ คลิปนี้เราจะมา รีวิว Addon เอ่ม หุ่นยนต์นะ ใช่ปะ นี่สร้างเหมือน golem เลยเนี่ย ทะแดน แดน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 ไอ้สัส เนี่ยคือไม่ขี่ ตอนแรกจะเดินไม่ได้นะครับ ให้เราใช้ เอ่ม แครอท aura stick นะครับ เอา นี่ เฟี้ยวปะล่ะ เดี๋ยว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  แป๊บแป๊บ ปรับมุมมองก่อน ปรับนี่ด้วย นี่ เราบังคับหุ่นยนต์นะครับ นี่ กดติ๊กสองครั้งวิ่งเร็วขึ้นนี่ ตอนแรกเฉยๆอืม อืม อ๋อ โหดสัสเลยดู เดี๋ยวลงก่อน เอ้ย เฮ้ย เอา เนี่ย เอา กดซอมบี้มาไหมวะเนี่ย ดูเนี่ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย น้ำ อ๋อ ไม่ต้องการนะฮะ เอ้า กูอยู่นี่มึงไปไหนเนี่ย เอ้ย เร็วๆ ขึ้น โอ้โห ตายกันหมดแล้ว มาใครเจ๋ง โห หนีกันไปหมดเลย ตีนี่ได้ปะวะ น่าจะตีไม่ได้มั้ง เอ้ย เอ้า เอ้า อ๋อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อ่ะเดี๋ยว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  ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ ให้มากดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดที่รูประฆังด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ